สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เราก็ย้อนนิดหนึ่ง
ค่ะ
คนคนหนึ่งเนี่ย ถ้าได้ถูก เพราะว่าคนคนเราเนี่ยมันมีหลายมิติ ถ้าได้ถูกพัฒนาในทางที่ถูกที่ควรเนี่ย
ค่ะ
ในแต่ละหน่วยของสังคมหมายถึงว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็จะก่อทำให้สังคมเรานั้นมีศักยภาพ เพราะมีคนที่มีคุณภาพเยอะ แต่ถ้าวันนี้เราพัฒนาผิดไม่ว่ากายว่าศีลว่าจิตหรือปัญญาก็แล้วแต่เราไม่สนใจเลยปล่อย
อืม
ลูกฉันออกมาก็ปล่อยให้มันกินข้าวต้มอะไรต่อไปเรื่อยเลยเนี่ยปล่อยทิ้งทิ้งขว้างๆโดยไม่มีทิศทางอะไรเลย
อ่า
สังคมก็จะเละเทะ สังคมก็จะไม่มีกติกา
ค่ะ
สังคมก็จะขับรถผ่าไฟแดง สังคมก็จะไม่สนใจพ่อแม่แล้ว สังคมก็จะฉกชิงวิ่งราวปล้น หรือว่าจะโกงกินอะไรได้ทั้งนั้นเลย เราเห็นว่าสังคมทุกวันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะไปโทษอะไร นอกจากเริ่มต้นเราไม่สตาร์ทให้เขาดี
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะต้องทุ่มเทหรือยังมาตอนนี้เราทุ่มเทในการสร้างคนหรือยัง
ค่ะ
เราเห็นไหมเราเอาง่ายๆนะเราก็ไม่ได้ไปชื่นชมอะไรเขามากมาย แต่เราต้องยอมรับว่าสิงคโปร์เป็นประเทศเล็กๆ ประเทศเล็กๆที่ผมสนใจมานานแล้ว อิสราเอลเป็นประเทศเล็กๆ ซึ่งล้อมรอบไปด้วยพวกหมู่อาหรับทั้งหลาย อาไม่ค่อยหวังดีนี่อาหรับ <laughs> ต่อมาสิงคโปร์เป็นประเทศเล็กๆ ซึ่งอยู่เมื่อก่อน เป็นประเทศของญี่ปุ่นเมืองขึ้นของญี่ปุ่น ต่อมาเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ เป็นเมืองขึ้นของมาเลเซียก็แล้วแต่ แต่หลังจากที่ลีกวนยูเข้ามาพวกตอนนั้นเขาเป็นไทยขึ้นมาเป็นสิงคโปร์ขึ้นมา แล้วก็ใช้เวลา ยี่สิบ กว่าปีในการบริหารบ้านเมือง เราจะเห็นว่าสิงคโปร์มีกำหนดกฎเกณฑ์ที่แน่นอน เพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยมีหลากหลายเผ่าพันธุ์
ค่ะ
ภาษาก็เยอะแยะ เดี๋ยวมีจีนมีไต้หวันมี อินเดียมีอะไรมาลายูเยอะแยะไปหมดเลย เพราะเราจะเห็นว่าเขากฎกติกามารยาทเขาเด็ดขาด นะฮะ หนึ่งก็คือมีเมียหนึ่งคนสองมีลูกสองคนสามก็คือ มีบ้านหนึ่งหลังมีสามห้องนอนรถสี่ก็คือรถหนึ่งคันมีสี่ประตู
ค่ะ
ห้าก็คือในหนึ่งอาทิตย์ทำงานห้าวัน เราจะเห็นว่ากฎกติกาแม้กระทั่ง ยาบ้าอย่างเงี้ย เคยมีไหมในสิงคโปร์
โอ้โห
ห้าเมตรเท่านั้นแหละเบียนแขวนคอเลย
อ่า ใช่ไหม
ข่มขืนก็เหมือนกัน
ค่ะ
ข่มขืนนี่ไม่มาให้ลอยนวลว่าผมไม่ได้ตั้งใจไปข่มขืนเลยมันอย่างเงี้ยมีหรือไม่ตั้งใจมันจะข่มขืนได้สิงคโปร์ติดคุกวันเดียวนะ
นั่น อืม
กฎหมายอ่อนไหม
เขาแรงสิ
ติดคุกไม่ติดคุกแค่วันเดียว
อ๋อวันเดียว
เออลุกขึ้นแขวนคอเลย
นั่นน่ะสิ
ตายเลยเขาไม่เอาไว้เลย จำได้ไหมฝรั่งไปเอ เด็กอเมริกาที่ไปฉีดไอ้สเปรย์ข้างไอ้
ข้างฟ้า
ข้างฝาครับ
อ่า
เขาเคี่ยนอ่ะเจ็ดครั้งอ่ะ ไอ้บูธบอกขอร้องเถอะแม้มันเป็นลูกหลานอเมริกาเอาเอาให้อภัยฮะ
อืม <laughs>
เจ็ดทีไม่เอาเอาสามทีแต่ของกระบองใหญ่ๆหน่อย บึกเลย
เออ
ให้เข็ดให้หลาไปเลย
ให้มันรู้ซะบ้าง
ของเราเนี่ยฉีดกัน เต็มบ้านเต็มเมืองสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ฉีดแล้วนะ
อ่า
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรคะ
เพราะมันไปเข้าอินเทอร์เน็ตแทนแล้ว ใช่ไหมเป็นขยะ
<laughs> เหมือนเขาไปโพสต์ไปอะไรกันเออเป็นขยะ
ดูไม่ได้เลยขยะนั่นคือผลพวงจากการที่ไม่ให้การศึกษา
อืม
หรือปล่อยการศึกษาแบบลมๆแล้งๆปล่อยตามมีตามเกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาแล้วว่าคนคนหนึ่งมันมีหลายมิติ เรื่องของกายเนี่ยบางประเทศถึงขนาดว่า พ่อแม่กว่าจะท้องออกมาจะกินอะไรกินสัตว์ไม้กินถั่วกินอะไร
อ๋อ เขาดูกันละเอียดขนาดนั้น
อ่าเอาพ่อพ่อแม่กินอะไรลูกก็มีผลต่ออย่างนั้นพ่อแม่อารมณ์อย่าบูดอย่าเบี้ยวนะเพราะเดี๋ยวลูกออกมาก้าวร้าว
อืม
เขาคิดถึงขนาดนั้นเคยอ่านหนังสือไหมกว่าจะถึงอนุบาลก็สายเสียแล้วของญี่ปุ่นนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพออ่านแล้วจะเข้าใจว่าเด็กเมื่อ เกินอนุบาลยังสายไปเลย นะภาษาอะไรแล้วมัธยมหรือว่ามหาวิทยาลัยยิ่ง บ่ายไปแล้วมั้งไม่ใช่สายแล้ว
อืม ทีนี้เรื่องของการพัฒนาจิตของเยาวชนและเด็กเนี่ยมันจะดูยังไงล่ะอาจารย์ว่าเออจะพัฒนากันยังไงด้านไหนบ้าง
จริงๆแล้วสี่ด้านเนี่ยสำคัญมากแต่นี้การต้องต้องมานั่งพินิจพิจารณากันทีละด้าน
ค่ะ ค่ะ
เรื่องกายเราพูดไปแล้วเรื่องศีลคือการไม่เบียดเบียน
ค่ะ
จริงๆแล้วกายกับศีลเนี่ยพ่อแม่ก็มีส่วนเยอะ หรือคนในสังคมก็มีส่วนเยอะ พอมาถึงเรื่องจิตเนี่ยสำคัญ พอเรื่องจิตคนจะไม่เอาแล้วโอ้โหมันเป็นเรื่องของพระ เป็นเรื่องของเกจิเป็นเรื่องโอ้ยไกลเกินตัวแต่จริงๆเบนมีจิตไหมล่ะ
ศีลธรรมเออ มีสิทุกคนต้องมี
มีทุกคนมีจิตถ้าไม่มีจิตก็คือผี
เออ
นะเป็นซากศพ
<laughs> ใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อจิตจิตนี่แหละ
ค่ะ
จิตใจเราที่เราเรียกว่าจิตใจเนี่ยมันเป็นตัวเป็นกองบัญชาการที่จะสั่งซ้ายหันขวาหัน
อืม
มันเป็นตัวที่จะทำให้คนดีหรือเลว ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจิตเนี่ยมันมีคุณภาพจิต
ใช่
แล้วก็สมรรถภาพจิตแล้วก็สุขภาพจิต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจิตเนี่ยเป็นไงถ้าเรามีความพร้อมสมบูรณ์ทั้งสามด้านนี่สุดยอดทำไมจิตจึงเจ้านั่นจิตนี้ต้องหนักแน่นต้องมั่นคงต้องไซต้องปิ้งอะไรต่างๆเนี่ยเพราะจิตเนี่ยมันเป็นตัวขับเคลื่อนคน
อืม
สมมติว่าเบนเนี่ยอยู่ในสังคมจิตดียิ้มแย้มแจ่มใสถูกด่าถูกว่าถูกอะไรต่างๆเนี่ย เอาเอามันยิ้มนะเพราะอะไรเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนที่จิตไปถึงขนาดนั้นเหมือนพระเจ้าโดนนางจินจามันวิกาด่าเจ้าด่าเยอะก็ไม่ท่านก็ไม่ได้ว่าอ่าใช่ไหม
ยิ้ม เออ เฉยๆก็ปล่อยวางใช่ไหม
ซ้ำๆอย่ามาพูดอีกว่าเวลาคนเอาอาหารมาไม่แล้วฉันไม่กินเนี่ยใครเอาคุณก็เอากลับไปเองใช่ไหมเราไม่รับถ้าเราไปรับก็เลย
ค่ะ
สวนกันไปสวนกันมา
คือนี่ถามอาจารย์นิดนึงนะเพราะวันก่อนคุณผู้ชมคะก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะเออคุณพ่อเนี่ยก็จะเป็นไม่ใช่พ่อดิฉันนะ <laughs> พ่อชาวบ้านนี่แหละก็จะเป็นคนแบบเกเรหน่อยลงหนังสือพิมพ์นะ
อ่า อ่า อ่า
แล้วลูกก็เกเรเหมือนกัน
อ้าว
คือเขาไม่ได้สอนให้ลูกเกเรทำไมเป็นอย่างนั้นแล้วพ่อก็ออกรวยออกรวย
แบบอย่างแบบอย่าง
ซึมซับเลยเหรอ
แบบอย่างเอ้ามันแน่นอนแหละ
ไปเตะไปต่อยใครในผงในผับเนี่ยนะ
คนญี่ปุ่นเขาบอกว่า ลูกจะเจริญเติบโตตามแผ่นหลังของพ่อแม่
ขยายอีกนิดได้ไหมเป็นยังไง
แผ่นหลังหมายความว่าพ่อแม่ทำอะไรลูกก็อมไว้
โอ
อมซึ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 มใช่ไหม
้
เสร็จแล้วไงรู้ไหมอ้าว
อืม ค่ะ
ก็อย่างที่โรงเรียนอนุบาลเนี่ย ลูกเนี่ยอนุบาลเล็กนิดเดียวเนี่ยด่าเหมือนผู้ใหญ่เลยเขาก็เรียกพ่อเรียกแม่มาพ่อแม่พอรู้ลูกก็ด่าเข้าไปเลยไอ้ นี่พัด อ่าชัดไหม
ชัด <laughs> เออ
ครูก็เลยบอกเข้าใจแล้วค่ะ เห็นไหมเพราะว่าลูกเนี่ยมันเห็นลูกเกิดมาเนี่ยใช่ไหม
อืม อืม
ใครคนสอนเขาพูด
พ่อแม่สิคะ
ใครคนแต่งตัวให้เขาเห็นใครคนสอนทะเลาะกันพ่อแม่กระหนุงกระหนิงลูกมันจะเห็นหมดมันจะบันทึก
อ่า อ๋อ
memory ไว้โตขึ้นมันก็
อืม
สามารถลูกมันจะพูดตามพ่อแม่
อืม
และถ้าพ่อแม่โกงลูกมันก็ต้องโกงตามพ่อแม่
อืม
มันไม่มีลูกนอกคอกหรอก
ค่ะ
<laughs> ส่วนมากลูกเนี่ยมันจะล้อตามพ่อแม่
อืม
เพราะฉะนั้นเอากลับมาเรื่องของการพัฒนาจิตเนี่ยสามด้านคุณภาพจิตเบนว่าดีไหมคุณภาพ
ค่ะ อ่า คุณภาพจิตก็ต้องดีสิ
คุณภาพก็คือคุณธรรมต่างๆที่พ่อแม่ได้สั่งสอนครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าสั่งสอนให้เสริมสร้างความดีงาม
ค่ะ ค่ะ
จิตใจเมื่อมีความดีงามอยู่ในตัวเราเนี่ยดี
อาจารย์อย่างสมมุติถ้าคนเช้าๆเนี่ยเขาเปิดทีวีดูเราหรือค่ำๆมืดๆนะนะเขาก็เปิดไว้ได้ยินเราสองคนคุยนี่ถือว่าเป็นการพัฒนาจิตลูกเขาไหมคือก็ไม่มีเวลาสอน
อ่า ก็ช่วยได้
ช่วยได้ไหม
ช่วยได้ระดับหนึ่งไม่ได้มากเท่าไหร่
อืม ไม่ได้มาก
อ่าแต่ถ้าใครเขาดูเรื่อยๆคิดตามไปเรื่อยๆเขาก็จะได้นะฮะเพราะฉะนั้นขั้นแรกคุณภาพจิต
อืม ค่ะ
คุณภาพจิตดีดิโอ้โห มันมีความเมตตากรุณาเมื่อโตแล้วก็จะทำประโยชน์คนอื่นจะทำอะไรนิดหน่อยผิดจากทำนองคองธรรมเขาก็จะไม่ทำพวกนี้จะมีเมตตากรุณามีพรหมวิหารธรรมสูงพวกคุณภาพจิตดี
ซึมเข้าไปนะ อ๋อมีพรหมวิหารค่ะ
และจะนิ่งพวกนี้เป็นใหญ่เป็นโตก็จะดีถึงเป็นคนธรรมดาก็ดีเป็นคนเล็กก็เป็นคนที่ดีของสังคมตำรวจไม่ต้องมาปวดหัวทนายก็ไม่ต้องมาปวดหัวศาลสถิตยุติธรรมก็ไม่ปวดหัวกับเขา
อ่า
แต่ไอ้พวกคุณภาพจิตไม่ดีนี่โอ้โหตำรวจก็ปวดหัวจนทุกวันนี้
เออ
ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะใช่ไหมอ่า
ค่ะ โอ้โหนั่นมันเป็นผลพวงของจากบ้านมาเหมือนกันนะ ก็มีคำคำหนึ่งนะคะที่บอกไอ้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอนนี่ได้ยินนะถ้าเกิดใครไอ้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน
เออ เออ
ด่าไปถึงพ่อแม่เลย
เขาด่าพ่อแม่เขาไม่ด่าคนอื่นหรอกเพราะจริงๆลูกอยู่พ่อแม่เยอะตั้งแต่แรกเลย
ใช่ไหม แล้วจะพัฒนากันยังไงอะ
อะต้องพัฒนาพ่อแม่ก่อน
พัฒนายังไงดี แม้ <laughs> ไม้มันแก่แล้วอาจารย์
ไม่จริงๆเราไปพูดเอ่อเป็นจุดๆนี่ไม่ได้
ค่ะ
คือองค์รวมสังคมเนี่ยมันใหญ่
เอาองค์รวมดีกว่าเนาะอืม
มันใหญ่ ถ้าทำต้องทำเป็นเป็นเป็นระบบเป็นคณะอ่า
เป็นระบบค่ะ
เช่นว่าพ่อแม่ควรจะอย่างนี้นะอย่างน้อยมีหนังสือมีเอกสารหรือคือจริงๆสังคมเนี่ยอย่าไปโทษใครก็ไม่ได้มันต้องร่วมมือร่วมใจกัน
อ่า ทุกฝ่าย
อ่าเหมือนเวลาเบนจะดูหนังอ่ะสมมติดูหนังเอาหนังพระเลศวรดีกว่าอ่าของท่านมุ้ยเนี่ย
อ่า ประวัติศาสตร์อ่า
อ่าทำไมเวลาเราดูแล้วดูอินไปกับประวัติศาสตร์บางทีร้องไห้บางทีนึกถึงอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่ากระบวนการกว่าจะมาเป็นตรงนั้นได้เนี่ย มันมีรายละเอียดของมันเยอะ
ต้องดูแล้วคิดตามใช่ไหม
อ่ามันมีรายละเอียดเช่นสังคมเราเนี่ยบอกจะสร้างสังคมยังไงรายละเอียดมันมีเยอะตั้งแต่กระทรวงศึกษากระทรวงคมนาคมกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันหมดเลยในสังคม
อ่า มันโยงกันหมดเนาะ
มันโยงกันหมด
อ่า
คือเหมือนเหมือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษอ่ะเวลาเล่นเนี่ยมันต้องเล่นเข้าขากัน
ค่ะ
ถ้าไอ้รัฐมนตรีนี้ไปซ้ายรัฐมนตรีนี้ไปขวาไอ้นี่นอนอยู่เฉยๆเกียร์ว่างเกียร์กระตุกอะไรก็แล้วแต่
อืมอืม
ไปไม่รอด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคณะรัฐบาลก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดีสังคมทหารตำรวจหรือว่าพ่อค้าประชาชนเนี่ยบางทีต้อง ต้องกลับมามองแล้วว่าเราจะอนาคตของประเทศชาติเราจะไปทางไหน
อืม
แล้วก็ใช้องค์รวมพวกนี้มาร่วมไม้ร่วมมือกันจริงๆจังๆถ้าคิดจะสร้างกันจริงๆมันต้อง เอาความเห็นแก่ตัวสละความอยากได้อยากมีอยากเป็นออกทิ้งไป
อ่า
แล้วก็คิดถึงคนรุ่นหลัง
ต้องพัฒนาจริงๆนะอาจารย์
ต้องทำต้องร่วมมือกันเพราะว่าบางคนโอ๊ยไม่ได้หรอกชาติหน้าบ่ายๆเพราะนั้นไม่มีหรอกมันทำได้
ต้องทำ
ถ้ามีความศรัทธาแล้วเนี่ยภูเขายังย้ายได้เลย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเราจะต้องทำ
ใช่ใช่อาจารย์เคยเล่านี่ค่ะ ไล่เป็นค่ะ
อ้าวเดี๋ยวจิตไม่จบสักทีนึงเมื่อกี้เราพูดคุณภาพแล้วอันนี้มาสมรรถภาพของจิต
อ่าเนี่ยเอาให้จิตจบ ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันก็ต้องฝึกความเพียรพยายามความอดทนอดกลั้นความอะไรต่างๆต้องฝึก
ฝึกนะ ค่ะ
ไม่งั้นเริ่มไปไม่รอด
อืม
สุดท้ายเลยสุขภาพจิตดีสังเกตไหมคนสุขภาพจิตดีเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใส
เออหน้าก็ไม่ค่อยแก่นะเออจะยิ้มตลอด
เออสบายเออ
อ่า
เออ
อย่างอาจารย์เนี่ย
แต่ว่า <laughs> อย่าอาจารย์เวลาออกทีวีเขาบอกกันไหมอายุเยอะแต่พอออกไปเจอตัวจริงเอ๊ะทำไม
เออยังหนุ่ม
ไม่หรอกคือสุขภาพจิตดีก็คือมีความสดชื่นสดใสมันออกมาที่สีหน้า
ค่ะ
เขาถึงเรียกโง่เฮงไงโง่เอลห้านะก็มีตาสองนะ
อ๋อ โง่แปลว่าห้า อ่าหูด้วย
หูหูตา
จมูก
จมูกและปากอะไรพวกนี้
อ๋อ โง่เฮง
ไอ้หูไม่ต้องดิตาสองจมูกปากอ่าเนี่ย
อ่าบน ตาสองจมูกปาก หน้าผากรวม
บนใบบนใบใบหน้าเนี่ยเขาเรียกโง่เฮงเพราะฉะนั้นใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนผู้ใหญ่ใจดีไง
บนใบหน้า ค่ะ
เขาจะมีความสุขเห็นอะไรยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรพวกนี้
จริงเนาะผู้ใหญ่ใจดีเราอยากจะเข้าไปเนาะ
สุขภาพจิตจะดีอ่า อ่ายิ้มแย้ม
อ่าคราวนี้อีกพัฒนาหนึ่งอาจารย์พัฒนายังไงมันคืออะไรก่อน
ปัญญา ตัวสุดท้ายสำคัญเลยเหมือนไฟรถ
ไฟรถทำไมอาจารย์ไปเปรียบไปเปรียบอย่างนั้น
เมื่อกี้เราพูดเบรกไปแล้วเรื่อง เรื่องของเกียร์เรื่องคาร์ดเรื่องอะไรเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้ปัญญาก็คือไฟหน้า
อ่าทำไม
คนมีปัญญาจะมองเห็นก่อนคนอื่นจริงไหม
โอ้ใช่ใช่ใช่
เหมือนวิสัยทัศน์ที่เขาเรียกวิสัยทัศน์
อ่า
มองกว้างคิดไกลใฝ่สูง เหมือนเบนยืนอยู่บนเนินเขาจะมองเห็นได้ไกลกว่าเขาถ้าคนที่อยู่ตีนเขามองจะไม่ค่อยเห็นเพราะวิสัยทัศน์แคบ
นี่ ใช่ใช่ ค่ะ มันแคบอ่า
มองแคบคิดใกล้ไฟต่ำ
อันนี้ไม่ไม่ดี
ไอ้พวกมองแคบแล้วก็คิดใกล้อีก
อ่า
ยังไฟต่ำอีก
เออยิ่งแย่ใหญ่เลย
คิดว่ากูจะได้เท่าไหร่ แต่ไอ้คนที่มองกว้างคิดไกลไฟสูงนี่เขาจะยืนบนยอดเขาแล้วมองเห็นได้ไกลเขาเรียกวิสัยทัศน์อันกว้างไกล
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญญาคือคนที่มีวิสัยทัศน์
ค่ะ
ปัญญาเหล่านี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นธรรมดาเขาบอกว่า ความเข้าใจในความรู้ปัญญามันมีสามสี่ปัญญาซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปพูดที
ค่ะ
ขั้นที่หนึ่งปัญญาที่เป็นความรู้ ก็คือเรียน
เป็นความรู้เรียนอ่า
ความรู้ความเข้าใจวิชาการทั้งหลาย
ค่ะ
อันที่สองการรับรู้เรียนรู้ถูกต้องตามความ
การรับรู้การเรียนรู้ค่ะ
อ่าอันที่สามก็คือการคิดวินิจฉัยใช้ปัญญาด้วยความบริสุทธิ์ใจ
แต่ตรงนี้เราจะขาดเยอะนะเด็กๆคิดวิเคราะห์เนี่ยเนาะ
ทำไมแบบ อ่า อันสุดท้ายเลยเนี่ยเข้าใจตามความเป็นจริงของชีวิตว่าชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปชีวิตนี้มันประกอบไปด้วยธาตุสี่ชีวิตนี้ประกอบไปด้วยขันธ์ห้าชีวิตเราเมื่อมันเกิดแล้วมันต้องตายเมื่อตายก่อนตายเราควรจะทำอะไรไว้ให้กับสังคมเราต้องเข้าใจชีวิตว่าของทุกอย่างที่เราเล่นกันอยู่ยศถาบรรดาศักดิ์แก้วแหวนเงินทองเนี่ยของเล่นทั้งนั้น
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันเป็นหลักไตรลักษณ์นะใช่ไหมอาจารย์
ละเออเป็นอ่าอ่าอันนั้นอนิจจังทุกขังอนัตตาเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่อันนี้ก็บอกว่าปัญญาจะต้องเข้าใจโลกตามความเป็นจริงของมัน
ได้ไหมอาจารย์อนิจจังทุกขังอนัตตา อ๋อ ตามความเป็นจริง
รู้ทางเสื่อมทางเจริญเกิดขึ้นอะไรที่มันจะเสื่อมอะไรมันเจริญ อะไรที่มันจะเจริญมันต้องมีเหตุของมันอะไรที่มันจะเสื่อมมันก็มีเหตุของมัน เพราะฉะนั้นจะต้องเข้าใจเรื่องปัญญาตรงนี้ให้ครบรอบแล้วเราก็จะมองเหมือนขับรถในกลางคืนเบนเคยขับรถกลางคืน
เคย
ขับเลยร้อยสี่สิบเลยแล้วปิดไฟหน้า
ขับบ่อย โอ้ ขนาดนั้นอ่ะ
ตายไหม
ตายสิ
เอาไปที่ชอบที่ชอบเลยคราวนี้
ร้อยสี่สิบไม่ขับอ่ะ
เออ
ถ้าเกิดว่าเราไปถามบางกลุ่มไม่ใช่ทุกคนนะถามว่าเอ๊ะเรียนไปทำไมประโยชน์มีอะไรก็จะตอบว่าอ๋อเรียนไปเหรอจบแล้วก็มีงานทำไงมีครอบครัวที่ดีจบ
อ่า
อ่านี่คือคำคำตอบ
อ่าแล้วมันก็จบแค่นั้น
และ มันก็จบแค่นั้นก็นี่มุมอาจารย์ล่ะจะว่ายังไงเรียนไปมีประโยชน์ยังไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเราต้องลากให้ยาวกว่านั้น
เอาลากยาวเลยนะ
ก็คือการศึกษาที่แท้จริงเนี่ยเพื่อไปประกอบอาชีพก็จริงอยู่
ค่ะ
ประกอบอาชีพเพื่อได้เงิน
อืม
ได้เงินแล้วก็มาหล่อเลี้ยงชีวิตเรา
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันมีแค่นี้ <laughs> เราไม่ต่างอะไรกับนกกระจอกสักตัวในนกกางเขน
อ่า
มันก็ไปหากินของมันได้พอลูกมันโตมันก็สอนบิน
อ่า
แล้วก็ไปหากินหาหนอนมาแล้วก็สร้างรัง
ค่ะ
เท่ากันไหม
โอ้โห
แต่มนุษย์มันต้องดีกว่านก จริงป่ะ
จริงเพราะเรามีปัญญาด้วยเราพัฒนาได้ด้วย
อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะมาพูดถึงว่าการศึกษาที่เราบอกว่ามันดีอย่างนี้เมื่อมีการศึกษาแล้วเนี่ยมันคือตัวพัฒนาคนเลยนะการศึกษาที่แท้จริง
อืม ค่ะ
เมื่อพัฒนาได้ถึงที่แล้วจะทำอะไรก็ได้เยอะแยะเลย คนที่มีการศึกษาที่สมบูรณ์หมายถึงว่าได้รับการพัฒนาสี่สี่ด้านที่เราพูดไปแล้วเนี่ย
ค่ะจิตกายศีลปัญญา
มันจะมีความสมบูรณ์เมื่อมีความสมบูรณ์แล้วเนี่ยเอาไปใช้อะไรก็ดีหมด
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่คนกวาดขยะมันก็กวาดเกลี้ยงไม่ใช่กวาดแล้วทิ้งทิ้งกว้างๆน้ำไหลเยิ้มตามถนนเต็มหรือว่าจะเอาไปเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างมันก็เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ดี
เออ ค่ะ
ขับแท็กซี่มันก็ขับได้ดีใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ทำอะไรดีหมด แต่ถ้าไม่ได้รับการพัฒนาแหละต่อให้เป็นอะไรมันก็แย่หมด
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวที่เราจะต้องมาพูดว่าการศึกษาไม่ใช่ว่าจบไปแล้วจากมหาวิทยาลัยแล้วมีอาชีพมีเงินเดือนส่งพ่อแม่แล้วก็มีบ้านมีคฤหาสน์สักหลังหนึ่งแล้วก็มีรถ สักคันหนึ่งจบชีวิตอยู่แค่นั้นไม่ใช่ ถ้าชีวิตมันมีแค่นั้นมันมันสั้นไป
อืม อืม
ใช่ไหม
แล้วทำยังไงให้ชีวิตมีคุณค่ามีประโยชน์ขึ้นล่ะ
อ้าวเรามีจุดมุ่งหมายของชีวิตอยู่สาม สามอย่าง
อ่า
เราจะพูดสอง สามอย่างเนี่ยพูดสองแนววันนี้เราพูดแนวตั้งก่อน
อ่า อ้าวแนวตั้งก่อนเป็นยังไงอาจารย์มันมี
อ่า ถ้ามีเวลาอาจจะแนวนอน
อ่า <laughs> อันนี้ตั้งก่อนนะก็ตื่นก่อน
<laughs> อ่าแนวตั้ง แนวตั้งก็คือทางดิ่ง
<laughs> ทางดิ่ง
ประการที่หนึ่งเขาบอกประโยชน์บัดนี้คือประโยชน์ปัจจุบันนี้หรือประโยชน์เห็นเฉพาะหน้า
ปัจจุบัน ค่ะ
ได้แก่ทรัพย์สินเกียรติยศชื่อเสียงครอบครัวที่เป็นสุขชัดไหมเมื่อกี้ที่บอกว่ามีการศึกษาแล้วก็ไปทำงานมีฐานะสังคมมีชีวิตครอบครัว
มีเงินอ่ามีทางอ่าโอเค
แค่ประโยชน์ที่เห็นเฉพาะหน้าในทางพุทธศาสนาถือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
สามสิบเปอร์เซ็นต์
แต่เบนจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนต้องเริ่มจากฐานนะ
โหมันยังน้อยนะ ค่ะ
คนจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ต้องเริ่มจากฐานตรงนี้ก่อนประโยชน์เฉพาะหน้าก่อน
ค่ะ
มีเกียรติยศชื่อเสียงอันนี้หลักมัสโลพื้นฐานง่ายๆเลยที่มัสืโลเขาบอกว่า
อ ม
จะต้องมีเงินมีทองมียศถาชื่อเสียงตรงนี้ก่อนก่อนที่ไปทำความดีอย่างอื่น
ค่ะ อืม
คนเรากองทัพเดินได้โดยท้อง
ใช่
ไม่มีที่ซุกหัวนอนไม่มีที่กินไม่มีที่อยู่ไม่มีครอบครัวมันไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นประโยชน์บัดนี้หรือประโยชน์เฉพาะหน้าต้องมีก่อน เขาถึงให้เรียนหนังสือแล้วไปทำงานก่อน เมื่อทำงาน ในสังคมดีแล้วมีอะไรต่ออะไรอยู่แล้วจึงจะขยับต่อไปเป็นประโยชน์เบื้องหน้าแล้ว
เบื้องหน้า
เริ่มมีคุณค่าแล้วตัวเองเริ่มมีเงินมีทองมียศถาบรรดาศักดิ์
ค่ะ
ก็ต้องแปลงเงินที่เรามีกับยศถาบรรดาศักดิ์ที่ให้เนี่ย แปลงเป็นคุณค่าของสังคมแล้วว่าคุณจะทำยังไงให้กับสังคมเช่นสมมติเป็นเป็นอธิบดี
โอ้โหนี่ใหญ่
เป็นผู้ว่าเป็นอะไรต่างๆเนี่ย
อ้าวนี่ใหญ่
ไม่ใช่ว่าเดินกลางแล้วก็มีลูกกระเป๋งตามไปเต็มเลยไม่ใช่
อ่า
คุณเป็นตรงนั้นอาการหนักนะจริงๆแล้วบ่าสองข้างเนี่ย มันแบกภาระมากมันจะเสริมให้นายไปที่ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบ
อ่า
พอนายหนักๆก็ติดเดียวต้องมีลูกน้องตามอะไรเยอะเออเลยแกะไม่ออกเลย
<laughs> แจกอยู่ข้างๆนะเออ อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าภารกิจฉันไปไหน
อืม
ภารกิจฉันคืออะไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือประโยชน์เบื้องหน้าก่อนที่เฉพาะหน้าอันที่สอง เฉพาะหน้านะเบื้องหน้านี่หมายความว่าคุณค่าของชีวิตด้านในแหละเมื่อกี้ด้านนอกที่หาเงินหาทองมียศถาบรรดาศักดิ์เดินกลางๆอะไรต่างๆเนี่ยนั่นคือประโยชน์ข้างนอก แต่ประโยชน์ข้างในก็คือความมั่นใจในตัวเอง
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้นี้ประโยชน์เฉพาะหน้าประโยชน์เบื้องหน้า
ค่ะ
เบื้องหน้าก็คือหมายถึงว่า คนเราเนี่ยมันไม่อยู่เฉพาะตรงนี้มันจะต้องอยู่ยาวไปอยู่ในอนาคตหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นจะต้องสร้างความมั่นคงภายใน
ค่ะ
นะไม่ใช่กอรมนนะแต่ความมั่นคง
อ่า
อ่าจริงๆกอรมนก็คือความมั่นคงภายในในประเทศ
<laughs> ภายใน อ่า
คือเบนจะมีเงินมีทองเยอะแยะประโยชน์อันที่หนึ่งนะ
ค่ะ
ขาดอันที่สองไม่ได้อันที่สองนี่มันเป็นประโยชน์ความมั่นใจตัวเอง คนเราเนี่ยบางทีมีเงินมีครอบครัวมีฐานะอะไรเนี่ยยังไม่มั่นใจตัวเองนะ
เยอะนะมีเยอะ
ไม่มีความมั่นใจเอ๊ะกูจะเอาไปทำไมคือบางคนเนี่ยอย่างขับรถไปเชียงใหม่เป้าหมายคือเชียงใหม่ ขับมันตะบึงตะบันเลยเชียงใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่ไม่หยุดพักนครสวรรค์ไม่ยอมดูวิวทิวทัศน์เลยพอถึงเชียงใหม่งงเฮ้ยกูมาได้ไงวะอะไรวะแป๊บเดียวจบแล้วเนี่ยมันได้แล้วอ่ะอยากได้อะไรก็ได้หมดแล้วเนี่ยงง
เออเออ
เหมือนคนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็กๆไงเลยงงไม่รู้จะไปไหนแล้ว
อาจารย์กำลังจะบอกว่าต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ข้างๆริมทางใช่ไหม
ต้องค่อยๆเป็นค่อยไป เพราะอันที่สองประโยชน์มันคือมีความมั่นใจแล้วจะเห็นว่าแนวตั้งก็คือตัวเราครอบครัวก่อน
อ่า ตัวเรา
แล้วก็เกิดมีความมั่นใจ
ค่ะ
อันที่สามประโยชน์สูงสุดก็คือเป็นสาระของชีวิตที่แท้จริงเลย
สาระชีวิตเป็นยังไงล่ะ
ก็คืออิสระปลอดโปร่ง
อิสระปลอดโปร่ง
จิตใจผ่องใสเบิกบาน
อืม
ไม่ยึดมั่นถือมั่นแม้ตัวเองจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่เป็นมันไม่ใช่ของจริงไปยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว
เป็นหัวโขนเหรอ เรียกไง
จะเป็นหัวโขนหรือลูกแก้วเมียขวดอะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่ของเรามันต้องมีจิตใจผ่องใสสบายมีความรู้สึกได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อ่า เฉยอ่า
วันนี้เราเป็นใหญ่เป็นโตอยู่ๆโดนตัดขาเก้าอี้ไปก็ไม่เป็นไรก็ดีก็บอกดีคือตอนได้ทำไมเราดีใจตอนเสียเราก็ต้องราคาเดียวกัน
อ๋อ
จะดีใจเสียใจอันสุดท้ายเนี่ยประโยชน์สูงสุดให้มองเห็นสาระอันแท้จริงของชีวิต
ค่ะ คืออะไรคะ
คือมีความจิตใจเป็นอิสระปลอดโปร่ง
อ๋อ
เบิกบาน
ค่ะ
จะได้จะเสียมันก็เหมือนเล่นการพนันชีวิตเรามันเหมือนการพนันเป็นเกม
ไพ่ไพ่
สุดท้ายก็ไปเชิงตะกอนมันไม่ได้มีอะไร
ใช่ไหมอาจารย์บอกว่าไพ่แจกมาแล้วก็ต้องเล่น
ต้องเล่นให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นอันประโยชน์สูงสุดเนี่ยสำคัญก็คือคือในแนวตั้งเดี๋ยวเราจะพูดแนวนอน
อืม ค่ะ
แนวนอนคือจะเป็นคนอื่นจะเผื่อแบ่งปันให้กับคน
อ๋อนี่คือแนวนอน
อันนี้เอาตัวเองก่อนว่าครอบครัวสังคมตัวเองมียศนะสองก็คือจิตใจมั่นคงอันที่สามนี่ปลอดโปร่งผ่องใสเบิกบาน
อืม
เข้าใจสาระแท้จริงของชีวิตว่าชีวิตแท้จริงมันไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรจริงๆมันเหมือนละครไงเขาบอกชีวิตคือโรงละครปวงนิกรเราท่านเกิดมาต่างไล่ลำตามทีท่าตามลีลาของบทละครบางครั้งก็เศร้าบางคราวก็สุขบางทีก็ทุกข์หัวอกสะท้อนมีรักมีล้างมีจากมีจรพอจบละครชีวิตก็ลามันไม่มีอะไร เห็นใครมีอะไรมั่งไหมไม่มี
อืม ไม่มี
ใช่ไหมพอละครชีวิตจบเนี่ยอย่างเบนตอนนี้อายุเท่าไหร่
อ่า
ยี่สิบ
อ่ายี่สิบ
อ่าสมมติเจ็ดสิบห้าตายอีกห้าสิบห้าตาย
เออ
พอตายแล้วมันก็ไม่มีอะไร
อ่า
คนเราเนี่ยพอรู้ว่าจะตายแล้วขาแข้งจะสั่นแหละ
ค่ะ
โอ้ฉันต้องตายแต่จริงอะทุกคนต้องตายหมด ทั้งเราเองหรือผู้ฟังผู้ชมอะไรทั้งหลายต้องไปด้วยกันทุกคน
อืม
แต่ก่อนตายเราก็ควรจะรู้มิติของชีวิตว่ามันไม่มีอะไรในชีวิตเพราะฉะนั้นสิ่งที่มีอะไรก็คือทำความดีเข้าไว้
อืม
การสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุขพระพุทธเจ้าบอกไว้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบุญกิริยาวัตถุสิบ ที่เราพูดในเขาวงกตนี่แหละ
ค่ะ
เอามาตั้งเลยตั้งฉากไว้เลยวันนี้ทำทานหรือยังวันนี้รักษาศีลหรือยังวันนี้บำเพ็ญภาวนาสวดมนต์ไหว้พระหรือยัง
อืม
วันนี้อ่อนน้อมถ่อมตนไหมวันนี้ฟังธรรมตามกาลไหมไอ้วันนี้ แบ่งปันอนุโมทนาบุญให้ใครหรือยังใช่ไหม
อืม
นี่คือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้นี่คือประโยชน์ในแนวตั้ง
คราวนี้ประโยชน์แนวราบเหรออาจารย์หรือแนวนอนเนี่ย
อ่าแนวราบหรือแนวนอน
แนวนอนแนวราบ
คือแนวราบก็หมายถึงว่าเริ่มจากตัวเองตั้งให้ได้ก่อนเหมือนต้นไม้
เป็นยังไง อ่ะมันตั้งแล้ว
ชีวิตเราเนี่ยเหมือนต้นไม้
อ่า
พอมันแผ่กิ่งก้านสาขาเริ่มไปแบ่งให้ชาวบ้านเขาแล้ว
อ๋อเปรียบเหมือนชีวิตอ่า
ทุกคนถ้าคิดได้อย่างนี้บ้านเมืองจะไม่มาขัดแย้งกัน
ค่ะ
คิดว่าจะให้อะไรกับเขาคิดจะแบ่งปันอะไรกับเขา
อืม ค่ะ
คิดจะทำยังไงให้สังคมมันสงบร่มเย็นเป็นสุข
ค่ะ
ก็เลยมาคิดแนวนอน
ค่ะ
เมื่อกี้แนวตั้ง ว่าเราจะต้องตั้งหลักให้ได้
อ่า ค่ะ
แต่นี้คนเราเวลาตั้งแล้วมันลืม ก็เลยใหญ่ใหญ่เลยล้ม พอล้มแล้ว <laughs> เลยลืมว่าโอ้ตอนมีชีวิตอยู่นี่แบ่งปันสักก็ดีมีความสุขเพราะฉะนั้นเอาละแนวราบ
อืม ค่ะ
แนวราบอันที่หนึ่งประโยชน์ตนก่อน ประโยชน์ตนก็คือแนว แนวตั้งเมื่อกี้ทั้งหมดใช่ไหมบรรลุจุดมุ่งหมายของตน
แนวตั้ง
คือเกิดเสวยผลของการมีชีวิตที่สมบูรณ์เมื่อกี้คือประโยชน์ตนคือแนวตั้งที่เราทำทั้งหมดคือประโยชน์ตน
ค่ะ
แต่นี้เรื่องมันไม่จบแค่นั้น มันจะต้องเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วย
มันจะเป็นยังไงคะ อืม
เราสมมุติว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ประโยชน์ตนใช้เวลาหกปี ท่านเป็นพระมหาเป็นเจ้าชายแล้วก็ใช้หกเวลาหกปี แต่ทีนี้ผู้เจ้าถ้าไม่สั่งสอนเวไนยสัตว์เลยก็ได้แค่ประโยชน์ตนเท่านั้นเองหรือประโยชน์แนวตั้งแนวนอนท่านไม่ได้
อืม
แต่เพราะว่าท่านเห็นเวไนยสัตว์ ที่ยังมีทุกข์มีอะไรยังอยากจะสอนอยู่ก็เลยเป็นประโยชน์ผู้อื่นพระองค์ท่านก็คิดว่าจะสอนใครดีสอนปัญจวัคคีย์ดีไหมสอนยะสะสกุลบุตรภาษาลิบุตรโมคคลานะอะไรมันก็เลยเกิดเป็นพระอรหันต์เกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดเลย ก็คือประโยชน์ผู้อื่น คือการช่วยเหลือสนับสนุนให้บรรลุจุดหมายชีวิต แก่ประโยชน์สามอย่างในแนวตั้งช่วยคนอื่นแล้วเห็นไหมสมมุติว่า อาจารย์ Lakkaew ประสบความสำเร็จเป็นมหาเศรษฐีเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของเขาเลียงซานแล้ว ก็คิดอยากจะตั้งมหาวิทยาลัยนี่พูดจริงๆนะ
อ่า อาจารย์อยากคิดตั้งมหาวิทยาลัยตั้งอะไรคะ
ตั้งมหาวิทยาลัยเปิดนะตั้งมหาวิทยาลัยให้เด็กเรียน
สมมุติอ่ะไม่สมมติอาจารย์อยากจริงๆ ตั้งใจไว้ใช่ไหม
ให้เรียนให้เด็กเรียนฟรี
ให้เด็กเรียนฟรี
อ่าทั้งสี่ภาคเสร็จแล้วก็ให้เด็กที่ไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาเรียนในกรุงเทพในเมืองใหญ่ให้เขามีโอกาสเรียนนี่คือแบ่งปันให้กับเขาแล้วเขาเริ่มเริ่มมีจิตนี่สมมุติเฉยๆว่าเรามีเงินเยอะ
อืมอืมอ่าสมมติเป็นมหาเศรษฐี
เราก็จะตั้งมหาวิทยาลัยแล้วก็ให้คนอื่นเขาเรียนเนี่ยอันนี้ก็คือประโยชน์คนอื่นแล้ว
อืม
หรือมันมีบางหน่วยงานที่เขาตั้ง ศูนย์ฝึกอบรมอาชีพให้กับคนอื่น อย่างมัตสึชิตะเจ้าของ National นี่อ้าวอันนี้มาเรียนเสร็จอ้าวเข้าไปโรงงานอุตสาหกรรมเข้าไปทำงานทางธุรกิจอะไรต่างๆแบ่งปันประสบการณ์ให้กับเขา
อย่างบิลเกตนี่ได้ไหม
นี่เป็นประโยชน์ผู้อื่นฮะ
อย่างบิลเกตเนี่ยเขาก็ให้ทั่วโลกนะอาจารย์คือเขาไม่ได้ให้เฉพาะประเทศเขาเนี่ยเขาให้ทั่วการศึกษาเหมือนกันใช่ไหมคือรู้จักแบ่งปัน
อ่าก็ก็ให้หมดอ่า แต่ยังไม่ได้ศึกษาอย่างชัดเจนไม่เหมือนกับล็อกกี้เฟลเลอร์หรือของอ่าอ่า
ยังไม่ได้ศึกษาอย่างชัดเจน อ๋อมันจะต่างกันเนาะ ค่ะ
นี่ก็คือเป็นประโยชน์คนอื่นละ
ค่ะ
เหมือนกับเราทำทุกวันนี้กองทุนสอศิลาแรงที่เราทำเนี่ย
ค่ะ
ทำเพื่อประโยชน์คนอื่นละ อ่าได้เงินมาก้อนหนึ่งปุ๊บทำหนังสือแจกตามโรงเรียนชุมชนทำซีดีแจกทำอะไรอย่างรายการเราทุกวันเนี้ย
อ๋อที่ผู้ชมมาร่วมกับเราใช่ไหม
อ่าเราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็แจกไป
ค่ะ
นี่ก็คือเริ่มเริ่มมองเห็นความสำคัญของสังคมแล้วว่าเขาควรจะได้รับตรงนี้ด้วย
อืม
บางคนเขาไม่มีโอกาสดูเราบางคนไม่มีโอกาสฟังทำรู้รักแผ่นดินทำหนังสือเสร็จก็ทำเสียงด้วย
อืม
ก็แจกไป
ค่ะ
คนก็ได้ฟังได้คิดได้ปิ้งไอเดียนี่คืออะไรที่มันช่วยได้เราต้องช่วย
ค่ะ
เราไม่ต้องรอรวยหรอก
อืม
จนๆก็ทำได้
ค่ะ
อันที่สามประการที่สามแนวราบก็คือประโยชน์ทั้งสองฝ่ายร่วมกัน
ค่ะ
ประโยชน์เราประโยชน์เขาประโยชน์สองฝ่ายร่วมกันก็คือสร้างสรรค์ปัจจัย
ค่ะ
ซึ่งอำนวยให้ทุกฝ่ายในสังคมบรรลุจุดมุ่งหมายคราวนี้ไปด้วยกันแล้ว ท่านกับเราไปด้วยกัน
อืมเดินไปเป็นคู่ขนาน
เมื่อเมื่อกี้เราให้เขาเขาโตขึ้นมาเขาก็ไปให้คนต่อไป
ค่ะ
ไอ้คนต่อไปก็ให้ไปเรื่อยๆในที่สุดสังคมก็จะสงบร่ม